สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเอ่อเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่น Lenovo ideapad L สามสี่ศูนย์ นะครับ เอ่อสเปคก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมี หน่วยประมวลผลเป็น ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ห้า เอช นะครับจะเป็น Gen เก้า นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Windows สิบ นะครับ กราฟิกสูงสุดเนี่ยจะได้ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ เลือกต่ำกว่านี้ได้นะครับ หน่วยความจำเนี่ยจะเป็น จุได้สูงสุดเนี่ย สามสิบสอง กิกนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยสูงสุดได้ได้ เก้า ชั่วโมงนะครับ พร้อมระบบเทคโนโลยี Rapid Charge นะครับ พื้นที่จัดเก็บจะเป็น สูงสุดเนี่ย หนึ่ง เทราไบต์ใน เอส เอส ดี แล้วก็ในแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับ สูงสุด สอง เทราไบต์ในแบบ Hard Disk นะครับ แล้วก็สามารถใส่ตัวเลือกเพิ่มได้เป็น Intel Optane สิบหก กิกะไบต์ นะครับ จอแสดงผลจะเป็น หน้าจอแบบ สิบห้าจุดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ แบบ ไอ พี เอส นะครับ การแสงสะท้อนและความสว่างอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิตนะครับ ขอบเขตสีอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนข้างล่าง ที เอ็น นะครับ จะเป็นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นิตครับ ความปลอดภัยจะเป็น Two Box Privacy Shutter นะครับ ที พี เอ็ม ช่อง ล็อก แล้วก็มีช่องล็อกด้วยนะครับ ระบบเสียงจะเป็นลำโพงคู่แบบ หนึ่งจุดห้า วัตต์นะครับ กล้องจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอช ดี ครับ พร้อมไมโครโฟนนะครับ ขนาดก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็น้ำหนักเริ่มต้น อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลครับ สีจะเป็น ดำดาไนท์แบ็กนะครับ การเชื่อมต่อจะเป็น หนึ่งคูณหนึ่ง จะเป็น Wi-Fi แปดศูนย์สอง ครับ ส่วนจะเป็น สองคูณสอง เนี่ยเป็น Wi-Fi แปดศูนย์สอง แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับ ยู เอส บี ส่วนพอร์ตแล้วก็สล็อตนะครับ จะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง สอง ตัวนะครับ ยู เอส บี Type C ช่องหูฟังไมโครโฟนครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ช่อง แลนนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า เอ่อ แล้วก็โหลดฟรีสำหรับฟรีสำหรับซอฟต์แวร์นะครับ จะเป็นของ Lenovo Antivirus Plus พี ซี Manager Utility นะครับ Vantage Link เอ็ม ซี เอ Free นะครับ แล้วก็ Microsoft Office ครับ ต่อไปจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ตามรูปนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบไฟตรงนี้นะครับ ดี ซี แล้วก็อันต่อมานะครับ จะเป็นช่องแลนนะครับ สาม จะเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ สี่ นะครับ สี่ กับ ห้า เนี่ยจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ ให้มาสองพอร์ตเลยนะครับ แล้วก็ หก ช่องหูฟังไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ เจ็ด ยู เอส บี Type C นะครับ แปด จะเป็นช่องล็อกนะครับ ถือว่าให้พอร์ตมาค่อนข้างครบนะครับ แต่สำหรับการใช้งาน ก็จะเป็นต่อไปนี้ก็จะเป็นดีไซน์ต่างๆนะครับ ก็ ดีไซน์ถือว่า ไม่ gaming มากแล้วก็ไม่ ทำงานจนเกินไปเป็น ใช้สำหรับไฮบริดได้นะครับ ดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็พื้นผิวเป็นแบบด้านนะครับ ปุ่มโน้ตบุ๊กเนี่ยออกแบบมาให้จับถนัดมือนะครับ ใช้งานง่ายครับ แล้วก็จะมี ตรงชัตเตอร์นะครับ ตรงกล้องสามารถเปิดปิดได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น แผงบอร์ดนะครับ บอร์ดก็จะมีในบอร์ดเนี่ยจะมี heat pipe สองเส้นพาดผ่านนะครับ ทำให้ เพิ่มความเย็นของบอร์ดขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมคู่นะครับสองตัวนะครับดู แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่องสำหรับ ใส่ Optane หรือว่าจะเป็น เอ่อ เอ็ม ดอท ทู ก็ได้นะครับ แล้วส่วนตรงนี้เป็น ซี พี ยู แล้วก็มีแรมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบต แบตลิเธียมพอลิเมอร์นะครับ ประกันมี ประกัน On-Site Service ด้วยนะครับ ซ่อมฟรีถึงบ้านครับ ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการซื้อนะครับ ก็เข้ามาในเว็บที่ เอ่อ เข้ามาในเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอต เลโนโว ดอท คอม นะครับ search ชื่อรุ่นนะครับ ideapad แอล สามสี่ศูนย์ นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ ส่วนข้างขวาเนี่ยจะมี ปุ่มคำว่าเพิ่มรถเข็นนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมครับ ผมขอ เลือกเป็นโน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะครับ กดเพิ่มรถเข็นครับ พอกดเข้ามาได้แล้วเนี่ยจะมีหน้าตาจะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมี รับประกันซอฟต์แวร์อุปกรณ์เสริมนะครับ พอเราเลือกอะไรพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เพิ่มรถเข็นครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ พอเราดูอะไรรายละเอียดให้ครบแล้วเนี่ย เราก็ ดูกดดำเนินการไปถึงการเช็คเอาท์นะครับ กดตรงนี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กรอกข้อมูลการจัดส่งนะครับ ตามที่อยู่ของเรานะครับ แล้วก็ พอกรอกเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรา กดชำระเงินต่อไปนะครับ พอเรากดชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ย ให้ไปดูที่คำสั่งซื้อครับ มันจะมีวัน วัน ประมาณวันไหนที่เราจะได้ของนะครับ สวัสดี ก็ขอจบการ วิธีการสั่งซื้อเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ